มาเยี่ยมตลอดปะลูกอายุเท่าไหร่
กว่า 10 วันแล้วที่แนวร่วมระดับปฏิบัติการหรือ RKK คนนี้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ และแม้จะตัดสินใจอย่างดีแล้วว่าจะยอมวางอาวุธและแสดงตนหลังถูกกดดันอย่างหนักจากขบวนการ และการติดตามจับกุมของเจ้าหน้าที่ เพราะมีคดีติดตัวทั้งเผาโรงเรียนและขว้างระเบิด แต่ก็อดหวาดหวั่นไม่ได้ เพราะเขาถือว่าเป็นคนแรกของกลุ่มที่หลบหนีแต่กลับยอมแสดงตนขอเข้าใช้ช่องทางตามพระราชบัญญัติความมั่นคงมาตรา 21 ที่ระบุว่าหากผู้ที่กระทำผิดกระทบต่อความมั่นคง กลับใจเข้ามอบตัว และกระทำเพราะหลงผิดรู้เท่าไม่ถึงการ ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้นั้นกลับตัว โดยต้องเข้ารับการอบรมเป็นเวลาไม่เกิน 6 เดือน จนเสร็จสิ้นให้ถือว่าความผิดเป็นอันระงับไป
เมื่อก่อนก็กลัวไม่กลัวแล้ว
เพื่อนๆเราที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันที่อยากออกมาเหมือนเรามีเยอะไหมคะพี่
ตอนนี้ก็มี2-3 คน
เขาโทรหาพี่ไหมคุยกันไหม
แต่ว่ายังไม่มั่นใจอ่ะ เห็นญาติเขาพูดไม่มั่นใจ ขอให้ผมดูตัวอย่างก่อนประมาณนั้น
กระบวนการเข้าสู่การอบรมตามมาตรา 21 หลังการเข้าแสดงตนแล้ว ผู้ต้องหาจะถูกนำตัวมาซักถาม เพื่อบันทึกข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่รัฐ หลังจากนั้นข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำเข้าสู่การหารือของคณะกรรมการพิจารณาตามมาตรา 21 ของกอรมน.ก่อนจะลงความเห็น แล้วส่งให้อัยการยื่นคำร้องต่อศาล หากศาลเห็นว่าแนวร่วมหลงผิด หรือกระทำความผิดไม่ได้ร้ายแรง ก็อาจพิจารณาให้เข้าสู่กระบวนการอบรม แต่อาจจะไม่รวมถึงผู้ต้องหารายใหญ่ที่มีคดีอาญาติดตัว
เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับในการที่จะมีการพูดคุยกันนะฮะ ในส่วนของ แนวทางการพูดคุย ก็ยังมีการดำเนินการอยู่โดยให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ ดำเนินการพูดคุยกันอยู่นะครับ
นอกจากแนวร่วม RKK คนนี้ที่อยู่ระหว่างการพิจารณาส่งเรื่องให้อัยการแล้ว ในวันที่ 29 ตุลาคมนี้ จะมีอดีตแนวร่วมรุ่นใหม่ คือนายยาซะเจมะ และนายรอยาลีบือระเฮง ซึ่งผ่านการฝึกอบรมรุ่นแรก จะเสร็จสิ้นกระบวนการฝึกอบรมด้วยมาตรา 21 และอาจจะเป็นแบบอย่างทำให้แนวร่วมที่เหลือบางส่วนซึ่งยังไม่มั่นใจ โดยเฉพาะผู้ที่มีหมายจับในพรกฉุกเฉิน ซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยอีกไม่ต่ำกว่า1,000 คน อาจยอมเข้าสู่กระบวนการปลองดอง เพื่อสร้างสันติภาพร่วมกัน TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน